สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์พื้นฐานเทคนิคการวาดภาพสีน้ำสำหรับมือใหม่ให้สร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตัวเองค่ะ ใน อี พี สาม นี้ค่ะ คุณแนนจะชวนทุกคนนะคะ มายกระดับการวาดภาพสีน้ำสู่การต่อยอดผลงานแบบมืออาชีพกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูแนนจิราพรอาจชำนะค่ะ ครูแนนจบเอกศิลปกรรมมานะ ตอนนี้ค่ะเป็นครูสอนสีน้ำแล้วก็เป็นนักวาดภาพประกอบสีน้ำมาเกือบสิบปีแล้วค่ะสำหรับในคอร์สนี้นะคะ เพื่อนๆที่ไม่เคยมีพื้นฐาน เราสามารถที่จะไปฝึกการเรียนพื้นฐานนะคะ จาก อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง ได้ เพราะฉะนั้นใน อี พี สาม นี้ค่ะ เราจะได้เรียนอะไรที่มีความยากขึ้นมานะคะ แล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้น นั่นก็คือเราจะฝึกลงสีกาแล็กซี่กันค่ะ ฝึกการวาดวิวนะคะ แล้วก็เมื่อเราฝึกวาดภาพแล้วเนี่ย เราจะนำไปต่อยอดผลงานอย่างไรและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนนะคะ ในคอร์สนี้นั่นก็คือคุณแนนอยากจะแบ่งปันประสบการณ์การสร้างช่องทางออนไลน์ให้กับทุกคนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มฝึกลงสีกาแล็กซี่แล้วก็ภาพวิวทะเลนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ กระดาษสำหรับสีน้ำ สามร้อย แกรมค่ะ สองค่ะ สีน้ำ สิบสอง สี สามค่ะ พู่กันนะคะ พู่กันอาจจะใช้เป็นพู่กันแบน พู่กันกลม หรือพู่กันขนสัตว์ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ดินสอยางลบ ห้า กระดานรองวาด หก เทปกาวติดกระดาษค่ะ เจ็ด แก้วล้างพู่กัน แปด กาวกั้นสี และ เก้า สีขาว สีขาวเราจะใช้เป็นสีอะคริลิก หรือสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์เสริมอีกนิดนึงนะคะ สำหรับเพื่อนที่ต้องการสร้างช่องทางออนไลน์ค่ะ นั่นก็คือกล้องนะคะ กล้องมือถือก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล้องตัวใหญ่ก็ได้ค่ะ ขาตั้งกล้องค่ะ แล้วก็ภาพผลงานศิลปะของเราค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้การวาดกาแล็กซี่กันเลยค่ะ